เราย้อนเวลากลับไปอดีตมาค่ะ ตอนที่กำลังเดินทางระหว่างนั้น เรารู้สึกหวาดกลัว กลัวความทรงจำในอดีตจะทำร้ายเรา กลัวว่ากลับไปเห็นอะไรที่เคยเห็น แล้วจะเจ็บปวด เมื่อก่อนเราไม่กล้าย้อนเวลากลับไป เพราะกลัวว่าจะยังไม่เข้มแข็งพอ แต่วันนี้ไม่แล้ว เรามองเห็นช่วงเวลาที่ผ่านมา ความกลัวค่อยๆคลายไป เราค่อยๆยิ้มเล็กๆที่มุมปาก เราผ่านมันมาได้แล้วจริงๆ ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมามากมาย ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่แย่ ทั้งเรื่องที่เราเคยคิดว่าเราจะผ่านมันไปไม่ได้ ไม่เคยคิดว่าจะผ่านมันมาได้ แต่มาถึงวันนี้ก็ทำได้แล้ว และก็ พบกับคำพูดในใจตัวเองว่า เฮ้ย เก่งมากเลยนี่หว่า นึกว่าจะไม่กล้าย้อนเวลากลับมาซะอีก นึกว่าจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปไม่ได้ซะอีก จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เป็นยังไง จำได้ว่าที่ผ่านมาเคยเป็นยังไง จำได้แล้วว่าเคยมีใครอยู่ในชีวิตบ้าง กลับมาเปิดไดอารี่อีกครั้ง และทำให้รู้ว่าหัวใจแข็งแรงขึ้นเยอะเลย สิ่งที่รับรู้ได้มากๆเลยก็คือ ตัวเราในอดีตไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้น ไม่ได้คาดหวังมากมายขนาดนี้ ทำไมยิ่งโตขึ้นกลับยิ่งกดดันตัวเองนะ ทำไมยิ่งโตขึ้นกลับยิ่งคาดหวังให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ชีวิตเคยสนุกมากกว่านี้นี่นะ ชีวิตไม่ควรยากขนาดนั้น ชีวิตไม่ควรยากขนาดนั้นจริงๆ เราย้อนอดีตกลับไป เห็นว่าบาดแผลเริ่มที่ตรงไหน ความเจ็บปวดที่ถือไว้ยาวนาน เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ มองเห็น เข้าใจ และทิ้งมันไว้ตรงนั้น อดีตไม่น่ากลัวเลย เราผ่านมันมาได้แล้วล่ะ แล้วตอนนี้ ยินดีด้วยนะ วันนี้แกเป็นอิสระแล้ว